ปีนี้ปีของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ซินเจียอยู่เอียสินนี้หัวใจ จะทำอะไรขอ้ให้เฮงขอให้รวย
พี่ขนมสีมาแล วมาแล้วมาแล้ว
ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เดี๋ยวพี่หนุ่มขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาถูกช่องมาถูกทาง
เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตู ทั้งรวยและลูอยู่ผู้อยู่ดี
วันนี้มาเร็วนะกลับมาเร็ว
ปี นี้ปีใหม่
เลย
ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้ จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋ง
เลยเลยมีเวลากินขนม
ก็แจ๋ว
กินขนมเสร็จก็
ไม่แค้วแล้วฉันต้องรวย
ขอเวลาพักแป๊บหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำกินเสร็จ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคน
พี่โหน่งอะกินเสร็จพี่โหน่งจะไม่รีบอาบนะ พี่โหน่งจะไม่รีบอาบน้ำ
เม็ดเงินเม็ดทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจน
ให้เวลากระเพาะมันย่อยก่อนสักครึ่งชั่วโมง
เพียง
เออเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตู ทั้งรวยและลูอยู่หูอยู่ดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้ จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย รวย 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 มาสปืดสปาร์ตกันหน่อยแล้ว
พี่โหน่งขอเวลาในการแชร์สักหนึ่งนาทีนะจ๊ะ ขอเวลาการแชร์สักหนึ่งนาทีนะเดี๋ยวไม่ว่ากันนะจ๊ะ
มาเร็วมายามัวช้าอึดอาด ให้มันสปืดสปาร์ตกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  ตืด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  ตืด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  ตืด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  สปืดสปาจีจาด กันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดี๋ยวไม่ทันเขา
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกันด้วยนะคะ
ปรับเปลี่ยนชีวิต
กดถูกใจกันนิดนึง
พิชิตความฝัน สปืดสปาร์ที่จาดกันสิจ๊ะ
เออ พี่โหน่งจะได้มีกำลังใจนะคะในการไลฟ์สดทุกๆวัน
สิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
จะได้มีกำลังใจนะคะในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สะปืดสปา
พัฒนาในการไลฟ์สดพัฒนาในการพูดพัฒนา
กันสิเรา
เทคนิควิธีการพูดพูดยังไงนะคะ
เย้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  ตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืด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  จะเปิดตะปาที่จาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเดี๋ยวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปืดสปาที่จาดกันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา ตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืดตืดตืด
อ่ะมาแค่นี้ก็พอแล้ว ฝากฝากกันไว้นะอ่ะ
เปิดสปาที่จาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา
เราก็มาเริ่มหัวข้อของเรากันดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะในการสร้างตัวตนอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่สร้าง
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิต พิชิตความฝัน
ตัวตน สร้างความ ประทับใจนะคะ ใน อี พี ที่สี่นี้ ใน อี พี ที่สี่นี้เราจะมาสร้างความประทับใจกัน ด้วยการสร้างเพื่อน ต้องถามก่อนทุกวันนี้คุณสร้างเพื่อนหรือว่าคุณสร้างศัตรู สร้างศัตรูหรือว่าสร้างเพื่อน เออ อยากจะค้าขายอยากอยู่บนโลกออนไลน์ต้องบอกเลยว่าต้องสร้างเพื่อนนะ อย่าไปสร้างศัตรูล่ะ อย่าไปสร้างศัตรู วันนี้เรามาสร้างเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนที่ดีๆของเรานะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากเก่งในเรื่องออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณต้องรู้จักวิธีการสร้างเพื่อน ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายหรืออะไรขนาดนั้น อย่างน้อยเราต้องมีเพื่อนหรือมิตรสหายนะคะ ที่เราคบหาสมาคม ที่เราต้องคบหาสมาคมกันบ้าง คุณต้องมีนะคะ มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่ออะไรเพื่อนเรานะคะ เรามีเพื่อนเอาไว้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ถ้าเกิดคุณทำงานบนโลกออนไลน์ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายของออนไลน์ คุณต้องมีเพื่อนที่ ที่ทำอาชีพเดียวกับเรา นั่นคือ เป็นคนที่ขายของออนไลน์ออนไลน์เหมือนกับเรา ถ้าเรามีเพื่อนประเภทเดียวกันเนี่ย เวลามันคุยกันหรือแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเนี่ย มันก็จะได้ ถ้าเกิดคุณทำงานอยู่เกี่ยวกับขายของบนโลกออนไลน์ แต่มีเพื่อน ที่ที่เราสนิทด้วย เอ่อชำนาญเก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์ เวลาเรามีปัญหา เราก็ไม่สามารถไปพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือขอความคิดเห็นหรือขอความช่วยเหลือได้ เพราะว่ามันอยู่กันต่างสายงานสายสาขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้เพื่อน ลองหาเพื่อนที่ทำงานอยู่ในสายเดียวกับเรา ทำงานในเครือข่ายเดียวกับเราเพื่อขอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขอความช่วยเหลือสนับสนุน สนับสนุนการสร้างเครือข่ายสร้างโอกาสให้กับตัวเองหรือผลประโยชน์อย่างอื่น อย่างอื่นที่คุณคาดหวังก็แล้วแต่ อ่ะ หลายคนหลายคนนะบอก หลายคน บอกว่าเป็นคนที่สร้างเพื่อนไม่เก่ง ไม่รู้จะไปสร้างเพื่อนที่ไหน ไม่รู้จะไปสร้างอะไรยังไง เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เขินอาย เขินอายจะเข้าไปพูดคุยกับผู้คนหรือคุยกับใคร ก็ไม่เคยไม่เคยลงรอยกันสักที แทนที่เราจะได้สร้างเพื่อนนะคะ เราก็กลับกลายว่าเราสร้างศัตรูขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัว คำพูด สำคัญมาก การเลือกใช้คำพูดนี่สำคัญมาก ถ้าเกิดคุณพูดไม่ดี พูดไม่เข้าหู พูดไม่ถูกใจ บางครั้งคำพูดเราเนี่ย แทนที่จะไปได้เพื่อนนะคะ เพื่อน เอามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราเนี่ย กลับกลายเป็นศัตรูไปซะงั้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ต้องบอกเลยว่าอันนี้จะไม่ดีแน่ มันไม่ดี ถ้าเราสร้างเพื่อนไม่เก่ง มันก็แย่ แล้วยิ่งไปสร้างศัตรูอีกนี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ แล้วยิ่งคุณทำธุรกิจเป็นโลกออนไลน์ต้องบอกเลยว่าจะยิ่งยากลำบากขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้ถนนหนทาง เส้นทางธุรกิจของคุณเนี่ยเดินอย่างสะดวกสบายราบรื่น คุณก็ต้องสร้างเพื่อนนะคะ ไม่ใช่สร้างศัตรู ถ้าเกิดคุณสร้างศัตรูขึ้นมา เส้นทางที่คุณเดินอยู่เนี่ยอาจจะลำบาก จากที่เคยโว้ยจินตนาการว่าเส้นทางของฉันต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบแดงฉ่ำ แดงอุราไปทุก ทุกเส้นทางที่ฉันเดิน แต่ แต่เผอิญมีหนามนะคะ เจอหนามของดอกกุหลาบนะคะ จากกิ่งก้านของดอกกุหลาบเข้ามา ทำให้หนทางในการเดินของคุณเนี่ยลำบากเข้าไปอีก นะ ดังนั้นเราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มฝึกสร้างเพื่อน ทำให้คนที่เจอ ทำให้คนที่เจออยากเป็นมิตรกับเรา อยากคุยกับเรา อาจจะฟังดูยาก อาจจะฟังดูยากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือมันต้องใช้พรสวรรค์ มันอาจต้องใช้พรสวรรค์สักนิดหนึ่ง หรือ ไม่จำเป็น <laughs> คุณคิดว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องใช้พรสวรรค์ในการสร้างเพื่อน จำเป็นไหม อุ้ยทำไมคนนั้นมันเก่งจังเลยอะมาแป๊บเดียวมันได้เพื่อนแล้ว เราเนี่ยมา มันมาพร้อมกันอะแต่เรายังไม่ได้เพื่อนเลย คุณคิดว่ามันต้องใช้พรสวรรค์ไหมในการสร้าง ในการที่จะเป็นเพื่อนกับคนนั้นคนนี้ มันจำเป็นต้องใช้พรสวรรค์ไหม ต้องบอกเลยว่า ทุกๆคนมีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ของตัวคุณอยู่แล้ว ทุกคนมีพรสวรรค์ของตัวเองอยู่แล้ว แค่เราต้องเรียนรู้และเทคนิค นิดหน่อยเพื่อเสริมพรสวรรค์ของตัวคุณ ให้ เด่นขึ้น ให้เด่นขึ้น ทุกๆคนนะพี่หนูบอกเลยนะ ว่าพรสวรรค์น่ะ ทุกคนสามารถสร้างด้วยตัวของเราเอง ทุกคนมีพรสวรรค์ แต่คุณจะดึงพรสวรรค์คุณออกมาไหมล่ะ คุณจะดึงพรสวรรค์ของคุณออกมาไหมล่ะ ทุกคนล้วนมีพรสวรรค์ แต่พรสวรรค์ของคุณเนี่ยอาจจะเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องดึงพรสวรรค์ของคุณออกมา มาดูเทคนิค ที่เราจะทำให้เราพูดคุยนะคะ กับคนอื่นได้อย่างราบรื่น เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเพื่อน ถ้าคุณคุยกับใครครั้งแรกแล้วเขาไม่ชอบคุณ เขาคงไม่เป็นเพื่อนกับคุณ คุยกับเขาแล้ว เขาไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าไปพึ่งหน่อย แต่ถ้าเขาคุยกับคุณครั้งแรกแล้วเขาชอบ โอกาสได้เป็นเพื่อนเนี่ยมีเยอะมาก คนไหนที่คุณคุยแล้วเขาไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องไปวอรี่ไม่ต้องอะไรบ้าง อะไรมากมาย ในโลกนี้คุณสามารถ สามารถมีเพื่อนได้เยอะแยะมากมายเลยบนโลกนี้บนโลกออนไลน์ หรือในชีวิตจริงคุณก็สามารถมีได้ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราตัวคุณแบบ นะ ดังนั้นดังนั้นการสนทนากับคนที่รู้จักครั้งแรกเนี่ย แล้วทำให้เขาชอบคือสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการคุยกับเขาและเขาชอบ เรา เคล็ดลับไม่ยากข้อแรก การสนทนาที่ราบรื่น ต้องเริ่มจากการคุยถูกคอกัน เหมือนคุยเรื่องราวเดียวกันคุยสนุกคุยมัน คุยกันอย่างเฮฮาปาร์ตี้ดังนั้นหัวข้อที่จะเริ่มขึ้นมา จึงสำคัญหัวข้อแรกที่เราจะสนทนากันนั้นสำคัญมาก ต้องเริ่มคุยเรื่องที่เขาชอบสนใจ ต้องคุยในเรื่องที่เขาชอบ สนใจ ไม่ใช่คุยเรื่องที่เราอยากจะคุย ไม่ใช่คุยแต่เรื่องที่คุณอยากจะคุย เพราะว่าถ้าคุยในเรื่องที่เราอยากจะคุย เราชอบของเราอยู่คนเดียว เขาอาจจะไม่ชอบด้วยก็ได้ นะให้สังเกตดูนะเวลาคุณพูดลองสังเกตดูว่าเขาสนใจไหมเขาเขาโต้ตอบกับคุณไหมในเรื่องในเรื่องที่ ในเรื่องที่คุณคุยอยู่อ่ะเออเขาสนใจไหมเขาชอบไหม เปิดประเด็น เปิดประเด็นไปก่อน ถ้าเขาคุยด้วย แบบไม่หยุดคุยต่อนั่นก็แสดงว่าใช่แล้วหัวข้อนี้ คุยกันได้รู้เรื่องแต่ว่าถ้าเกิด เขาไม่สนใจเขาไม่คุยด้วยเราก็ต้องลองเปลี่ยนเรื่องนะหาเรื่อง หาหัวเรื่องที่เราแล้วก็เขา เห็นด้วยกัน หลีกเลี่ยงหัวข้อที่มีโอกาส ที่จะแสดงความคิดเห็นแตกต่าง ข้อขัดแย้งหรือข้อโต้เถียงกันอย่างที่พี่หนุ่มพูดไปเมื่อวานนี้เนาะ ที่ว่าห้ามเลยนะ ห้ามเลยนะ อะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ อย่างเช่นเรื่องการเมือง ศาสนา ศาสนา กีฬา เรื่องดารงดาราเน็ตไอดอลอะไรของเขาเนี่ย บางครั้งอ่ะมันคนเรามันก็ไม่ได้ชอบอะไรที่เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องคุยเรื่องพวกนี้ อะไรที่จะทำให้ความคิดเห็นทำให้แบบโอ๊ยชอบคนนั้นชอบคนนี้ฉันไม่ชอบคนนี้อ่ะคนนี้คนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้มันเป็นแบบนี้ฉันไม่เอาฉันไม่ชอบ เพราะฉะนั้นให้เราคุยกันเรื่องทั่วทั่วไป อย่างเรื่องอะไร งานประจำที่เขาทำอยู่ งานอดิเรกเศรษฐกิจ เออพี่หนุ่มว่าเรื่องเศรษฐกิจนี่ไม่ไม่ต้องคุยก็ดีเหมือนกันนะบางครั้งมันก็มีความขัดแย้งเหมือนกันนะเรื่องเศรษฐกิจบางอย่างนะ เอ่อเรื่องเทคโนโลยีต่างๆพวกโทรศัพท์มือถืออาจจะเอ่อคุยกันเรื่องของยี่ห้อ ดูว่าเอ้ยยี่ห้อเนี้ยมันดียังไงยี่ห้อนี้มันดียังไงอย่างพี่โหน่งอ่ะ ตอนนั้นคุยกับพี่ที่ที่สำนักงานอ่ะก็คุยกับเขาเรื่องโทรศัพท์นี่แหละ ว่าเอ้ยโทรศัพท์ยี่ห้อเนี้ยเออว่ามันมันดีเพราะว่า เพราะว่าไป search หาใน Google เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยยี่ห้อเนี้ยดี มันมีอยู่สองยี่ห้อนะที่พี่เขาบอกมาเขาบอกว่าเออจากการที่ทดลองใช้อะไรเนี้ยคือสองยี่ห้อเนี้ยโอเคอยู่ work อยู่ เออแล้วก็แลกเปลี่ยนความความ ความรู้ในเรื่องของโทรศัพท์หรืออาจจะเรื่องของโปรแกรมก็ได้โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับพวกเรื่องยายาต่างๆสมุนไพรต่างๆหรือ หรือหรือพวกอะไรอ่ะที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เนาะที่อาจจะมีหลายๆคนออกแสดงความคิดเห็น หรือพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร พวกวัคซีน เออพวกวัคซีนอะไรนี่พูดกันเอ้ย ได้วัคซีนอะไรมาดีไหมโอเคไหมพี่โหน่งได้วัคซีนของ ของอะไรเดี๋ยวพี่โหน่งดู ซีโนแวคกับแอสตรามาแล้วเออ นะรับมาแล้วสามเข็ม กระตุ้นเข็มสามไปแล้วเรียบร้อย หมดสิ้นภารกิจ ฉีดไปซะให้มันเสร็จเสร็จจบจบ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง นั่ง นั่งอะไรนะนั่งวิ่งนั่งวุ่นวายนั่งวนอะไรให้เขาคอยตามอยู่ทุกวี่ทุกวัน ว่างตอนไหนก็ไปไปฉีดนะเขาจะได้ไม่ต้องมาตาม ให้ไปฉีดเออ เมื่อเราได้หัวข้อที่จะคุยกันแล้วนะก็คุยกันไปคุยกันมาแต่ก็มีบางครั้งนะถ้าถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเริ่มหัวข้อหรือพูดอะไรที่เรารู้สึกว่า มันขัดแย้งหรือคุณไม่เห็นด้วยขึ้นมาเราก็ไม่ต้องพูดเงียบเอาไว้ เงียบเอาไว้อย่างที่เคยสอน ให้ไปฝึก ฝึก เอ่อไปฝึกเกี่ยวกับเรื่องการอดทนนะอดทนในของการฟัง ต้องอดทนฟัง เออคุณต้องมีความอดทนในการฟังนะในเรื่องที่คุณไม่อยากจะพูด เราก็ต้องเข้าใจว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้รู้จักกันดีสักเท่าไหร่การที่จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ย มันก็ มีอยู่แล้วแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเถียงกับเขา มันไม่จำเป็นถึงประเด็นที่เราต้องการสร้างเพื่อนเนี่ย และอยากเป็นเพื่อนกับเขา เราก็ไม่ต้องเอาประเด็นนี้ไปพูด ดังนั้นถ้าเขาจะมาในแนวไหนเขาจะพูดอะไรคิดต่างสุดขั้วยังไง ก็อย่าเถียงอดทนฟัง อดทนฟังเพราะว่าเราเนี่ยต้องการเขาเป็นเพื่อน และเขาเนี่ยมีประโยชน์ มีประโยชน์กับคุณ กับพี่โหน่งเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่ไม่ดีให้มองข้ามไป ไม่ต้องไปใส่ใจ ให้นึกถึงจุดดี ถ้าเกิดเรามีเพื่อนมีเพื่อนแล้วเรารู้จักแล้วเอ้ยคนเนี้ยแต่เรารู้ว่านิสัยเขาเป็นอะไรยังไง ให้เราเนี่ยมองข้ามสิ่งที่ไม่ดีของเขา ให้เรามองแต่สิ่งดีๆของเขาแล้วเราก็นั่งทนฟังไป นะ อันเนี้ยต้องบอกเลยที่สำนักงานของพี่โหน่งก็มีแต่พี่โหน่งก็อยากจะบอกให้ทุกๆคนนะคือ เราอย่าอย่าไปมองในสิ่งที่ไม่ดีของเขาเวลาเรานั่งฟังเนี่ยคือให้คุณรู้จักอดทนในการฟังถึงคุณจะไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีความอดทน อดทน ฟังเขา ฟังเขาและอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันขัดแย้งเราอยากจะเถียงเนี่ยเงียบ เงียบเลยไม่ต้องเถียง เราต้องฟังเขาพูดให้จบก่อน ถึงมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากฟังหรือเป็นสิ่งที่เราอยากจะเถียงเนี่ยนะ เราก็ไม่ต้องเราฟังเขาให้จบแล้วค่อยพูดทีหลัง พูดทีหลัง นะให้นึกถึงข้อดีของเขาไว้อะไรที่เป็นข้อเสียของเขาเนี่ยให้มองข้ามผ่านไป นะทุกวันนี้พี่โหน่งก็ใช้อันเนี้ย ทุกวันพี่โหน่งก็ใช้อันเนี้ยถึงมีคนบอกโอ้พี่โหน่งอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ สบายสบายชิวๆนะ เพราะว่าคนแต่ละคนอะพื้นฐานมันมา มา มาในแต่ละที่คือไม่เหมือนกัน พื้นฐานในเรื่องของครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนี่ย มันก็ไม่ มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ เรื่องการดู เขาเรียกว่าใน ในเรื่องของการที่ถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนยันโต เรื่องอะไรอีก เรื่องสภาพแวดล้อมภายในบ้านของเขา ครอบครัวของเขา เออ แต่ละคนเนี่ยมันมามันไม่เหมือนกันหรอก ความคิดเห็นมันก็แตก มันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนของคนคือเราชอบที่จะเห็นด้วย เราชอบคนที่เห็นด้วยกับเรา นะ จุดอ่อนของคนคือเราชอบคนที่เห็นด้วยกับเรา เป็นพวกเดียวกับเรา เราไม่ชอบคนที่ขัดแย้งเราตั้งแต่แรก ดังนั้นเราต้องเอาจุดอ่อนนี้มาใช้เพื่อเอาชนะใจคนของคุณ เอาใจ คนที่คุณอยากจะเป็นเพื่อนด้วย มาสร้างเพื่อน มาสร้างเพื่อนเพื่อให้ได้เพื่อนเยอะเท่าที่คุณต้องการ คุณทำได้ คุณทำได้อยู่แล้ว คุณทำให้ใครก็ตามชอบคุณได้ง่ายมาก ถ้าคุณทำตัวเป็นพวกเดียวกับเขา และคนที่ได้ประโยชน์มันไม่ใช่เขา แต่มันคือเรา เราต้องเป็นพวกเดียวกับเขาก่อน เห็นอกเห็นใจเขาก่อน เขามาพูดคุยกับเราด้วยเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่ เราต้องเป็นพวกเดียวกับเขา เห็นอกเห็นใจเข้าใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ดึงเขามาเป็นพวกเดียวกันก่อน แล้วคุณก็จะได้เพื่อน นะ อ่ะ มาสรุปกันดีกว่า เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ การสนทนาที่ราบรื่นนั้น เราสามารถควบคุมมันได้ เราอาจคุยยาวในเรื่องที่คุณเห็นด้วย และหาจังหวะเปลี่ยนเรื่องในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย ก็เท่านั้นเอง ถ้าเรื่องไหนเออมันโอเคมันน่าคุยคุยคุณก็คุยกันไปยาวเลย แต่ว่าถ้ามีข้อ แตกหักข้อขัดแย้งอะไรเนี่ย คือพยายามหาเรื่องเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนเรื่องที่จะคุย คนส่วนใหญ่นะ คนส่วนใหญ่ ชอบทำตรงกันข้าม ชอบทำตรงกันข้าม คือยิ่งคุยกันเรื่องที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกันเนี่ย มักจะคุยยาว คุยไปคุยมาคุยไม่จบ บางทีก็ลงเอยด้วยการทะเลาะเบาะแว้ง บางครั้งเนี่ยคือไม่ชอบขี้หน้ากันเลยด้วยซ้ำ บางครั้งก็ไม่ชอบขี้หน้าเลยด้วยซ้ำดังนั้นนั้นเราต้องสร้างเพื่อน เราต้องเข้าใจประเด็นของเราก่อนนะทุกวันนี้เราอยู่เป็นโลกออนไลน์เนี่ยคือเราต้องการสร้างเพื่อน ไม่ได้สร้างศัตรู ถ้าเกิดคุณสร้างศัตรูเยอะๆหนทางที่คุณทำอยู่ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยคุณก็จะเจอแต่ศัตรูคอยขัดขวางคุณอยู่ร่ำไป ทำให้คุณมีปัญหา ทำให้ความความสำเร็จของคุณเนี่ยเดินช้าลง เดินช้าลงแทนที่จะเดินไปอย่างรวดเร็วฉับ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  มีเพื่อนคอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลา โอ้คุณก็ยิ่งเดินช้าเอื่อยเฉื่อยกว่าจะไปถึงความสำเร็จของคุณ ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานสักแค่ไหน อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะสร้างความประทับใจด้วยการสร้างเพื่อน สร้างเพื่อนนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น เอ่อเพื่อนที่คอยสนับสนุน คอยสอนเราแลกเปลี่ยน วิธีการต่างๆนะ คุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรคุณก็ต้องมีเพื่อนประเภทเดียวกับคุณ ประเภทเดียวกับคุณเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าเอ้ย ทำอะไรยังไงทำไมถึงขายของเก่งจังเลย เฮ้ย ทำอะไรยังไงทำไมธุรกิจที่คุณทำมันถึงโอเคมันถึงดีขนาดนี้ เออเอาไปแลกเปลี่ยนเอ้ยทำอะไรยังไงอ่ะยิงแอดไหมยิงยังไง สอนยิงแอดหน่อยสอนยิงแอดได้ไหมอยากจะยิงแอด อยากได้เพื่อนประเภทไหน คุณก็ต้องไปไปสร้างเพื่อนประเภทนั้นอยากยิงแอดคุณก็ต้องไปหาเพื่อนที่ยิงแอดเป็นยิงแอดเก่งอยากได้เพื่อนที่ขายของออนไลน์เก่งคุณก็ต้องไปหาไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้กับคนที่ขายของออนไลน์เก่งๆ เออไปฝึกไปดูไปเรียนรู้กับเขาว่าทำอะไรยังไง คุณอยากเป็นนัก นักนักนักอะไร อยากเป็น คนทำอาหารเก่ง คุณก็ต้องไปดูคนที่ทำอาหาร เก่งๆเออเขาทำอะไรยังไง คนที่ทำคลิปเก่งๆเขาทำอะไรยังไงต้องใช้แอปไหนคลิปออกมาถึงจะดูดีถึงจะดูสวยถึงจะดูน่าสนใจ ลองไปหาดูไปศึกษาดูแต่แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยสนใจในเรื่องไหน อยากจะเก่งในเรื่องไหนแล้วคุณก็ไปหาเพื่อนไปเรียนรู้แล้วก็ขอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มันก็จะทำให้คุณน่ะโตขึ้น โตขึ้นเก่งขึ้นฉลาดขึ้นนะคะฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปนะให้ ให้ให้คุณสมหวังดังปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการแล้วกันเออ วันนี้นะคะไปแล้วไปแล้วจะดึกทุ่มแล้วได้เวลาพอดีเลย ก่อนจะไปนะคะยังไงก็ต้องอวยพรให้ทุกคนก่อนนะจ๊ะให้กัลยาณมิตรทุกๆคนนะที่เจอคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ขอให้คุณจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใครที่ทุกข์อยู่พี่โหน่ก็ขอให้คุณนะคะได้เจอกัลยาณมิตรดีๆนะจ๊ะเจอกัลยาเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอผู้สนับสนุนที่ดีนะคะที่จะคอยช่วยเหลือคุณ ให้พ้นจากความทุกข์นั้น ให้คุณนำพาคุณให้เจอแต่สิ่งดีๆนำพาให้คุณเนี่ยได้เจอหนทางแสงสว่าง ที่ดีกว่าเก่าทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ใครที่สุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะแล้วก็ออกมาแบ่งปันเนาะแบ่งปันสิ่งดีงามให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่อง เรื่องเอ่อการทำธุรกิจการสร้างเพจการเอ่อ สร้างรายได้ที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ มีรายได้ถึงตอนนี้จะอยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้จากการอยู่บ้าน ไม่จำเป็นต้องออกไปที่ไหนก็ได้อยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะได้ลองมา สร้างรายได้กันดูนะจ๊ะสำหรับเย็นนี้นะคะก็ขอให้ทุกทุกคนนะคะทานข้าวกันให้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ กับจักรวาลอันเหลือเฟือนี้ เย็นนี้ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะมากี่โมงนั้นไม่รู้นะถ้ามาเร็วก็จะมาไลฟ์สดก่อนถ้ามามืดๆก็มืด เมื่อใดเมื่อนั้นนั่นแหละก็เดี๋ยวเจอกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ